สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอ้วนน้อยซอยหนึ่งนะครับแล้ววันนี้เหมือนเคยนะครับพบกับผมเกาลัดพร้อมกับหนังสนุกๆที่เลือกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับและก่อนที่จะไปชมไปฟังครับขอเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยการเข้าไปกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับหนังวันนี้นะครับชื่อเรื่องว่า The Curse of Sleeping Beauty ครับเริ่มเรื่องจากชายคนหนึ่งที่เดินอยู่ท่ามกลางทะเลทรายเขาพบเข้ากับตำหนักกลางทะเลทรายที่ด้านในมีหญิงสาวรูปงามนอนหลับไหลอยู่เขาเข้าไปหาเธอใกล้ๆพร้อมกับลูบใบหน้าของเธอเบาๆก่อนที่จะเข้าไปจุมพิษจู่ๆก็มีเสียงประหลาดดังขึ้นในหัวของเขาเขากรีดร้องอย่างทรมานก่อนที่จะลืมตามาและพบว่าตัวเองนั้นฝันร้ายเขาลุกขึ้นจากเตียงด้วยเหงื่อที่เปียกโชกทั่วไปทั้งตัวก่อนจะสะดุ้งอีกครั้งด้วยเสียงนาฬิกาปลุกเขาปิดมันและล้มตัวลงนอนต่อในเช้าวันใหม่ของชายหนุ่มที่ตอนนี้เขาตื่นตัวดีแล้วเขากำลังลงสีงานศิลปะของเขาอย่างใจจดใจจ่อก่อนที่จะมีเพื่อนชายเข้ามาในห้องพร้อมกับบอกว่าเขานั้นเปิดประตูทิ้งไว้เพื่อนของเขาเริ่มบ่นที่เขาไม่ยอมออกจากห้องก่อนที่จะชวนเขาไปงานวันเกิดเพื่อนผู้หญิงเขาปฏิเสธคำเชิญไปในเวลานี้เขาตัดสินใจไปพบกับจิตแพทย์เพื่อปรึกษาอาการผีอำเขาบอกกับหมอว่าเขาฝันถึงหญิงสาวที่หลับไหลอยู่กลางทะเลทรายในเวลาทุกเช้าและตอนจบมักจะจบแบบเดียวกันเสมอหมอบอกกับเขาว่าความฝันนั้นเกิดจากการที่เขาไม่ได้เจอผู้คนภายนอกซึ่งสามารถแก้ได้ด้วยการออกไปพบเจอสังคมภายนอกบ้างเขาออกไปข้างนอกเพื่อวาดรูปเปลี่ยนบรรยากาศตามที่หมอแนะนำในระหว่างที่วาดอยู่เขาก็เห็นสาวในชุดสีขาววิ่งผ่านเข้าไปในป่าแต่เสียงมือถือของเขาดังขัดขึ้นมาซะก่อนเขากดรับสายทันทีแต่สายตายังคงสอดส่องเข้าไปในป่านั้นปลายสายบอกกับเขาว่าให้เขานั้นเข้าไปรับมรดกที่สำนักงานเขาตรงไปที่นั่นทันทีทันทีที่เขาไปถึงเขาพูดคุยกับพนักงานจัดการมรดกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมลุงคาวไคเซอร์ที่ตายไปแล้วถึงยกบ้านและที่ดินให้กับเขาสาวพนักงานตอบกลับว่าเธอเองก็ไม่ทราบรู้แค่ว่าที่นั่นเป็นที่ของตระกูลเขาอยู่แล้วก่อนจะมอบซองจดหมายอีกฉบับหนึ่งให้เขาอีกรูปภาพคฤหาสน์หลังใหญ่ทำให้เขาสะดุดตากับมันก่อนจะถามหญิงสาวว่าลุงของเขานั้นตายยังไงเธอบอกกับเขาว่าพบศพของเขาใกล้แม่น้ำในที่ดินซึ่งเป็นการปลิดชีวิตตัวเองเขาเดินออกมาจากสำนักงานพร้อมกับตรงกลับไปที่บ้านของเขาทันที เขานั่งอ่านจดหมายของคาร์ลในจดหมายเอ่ยถึงชื่อของเขาโทมัสคานต้องการที่จะฝากไคเซอร์การ์เด้นบ้านหลังนั้นให้กับเขาเนื่องจากเขาไม่สามารถที่จะดูแลมันได้อีกต่อไปอีกแล้วอีกทั้งยังบอกว่าผู้ชายในตระกูลนี้มีความผิดติดตัวตามมาหลังจากที่โทมัสอ่านจดหมายทั้งหมดของคาร์ลจบเขาก็เตรียมเสื้อผ้าทั้งหมดที่จำเป็นแล้วออกเดินทางไปที่คฤหาสน์นั้นทันทีโทมัสขับรถตามทางไปเรื่อยๆเขานึกถึงคำพูดของเขาที่บอกเขาในจดหมายเมื่อไปถึงไคเซอร์การ์เด้น มันมีกฎเล็กๆน้อยๆที่ต้องปฏิบัติตามคาวบอกว่าเชื้อสายของพวกเราทำให้เข้าถึงได้ในทุกส่วนของบ้านแต่ห้ามเข้าไปในห้องลับที่อยู่ใต้ดินเด็ดขาดที่นั่นมีเหตุผลที่ไม่ควรเข้าไปและมีสิ่งของที่ปกป้องผู้บุกรุกและตามต่อด้วยคำบอกลาและคำขอโทษของคาวคาวบอกว่ามันคือคำสาปและขอให้วิญญาณอยู่ข้างเขาโทมัสมาถึงไคเซอร์การ์เด้นเขายืนมองประตูทางเข้าอย่างนิ่งๆก่อนที่จะได้ยินเสียงหญิงสาวปริศนาเรียกชื่อของเขาแบบไม่หยุดพักเขาหันกลับมามองก็ไม่เจอใครโทมัสตัดสินใจที่จะเข้าไปในตัวบ้านประตูถูกล็อกเอาไว้เขาจึงจำเป็นต้องเดินไปหาทางเข้าทางอื่นเขาเดินสำรวจไปรอบๆบ้านด้วยไฟฉายดวงเดียวก่อนที่จะกลับมาหยิบแท่งเหล็กในรถของเขาเพื่อใช้เปิดประตูบ้านเขาสามารถเข้ามาด้านในได้แล้วบรรยากาศด้านในเงียบสงัดมันรกร้างและเต็มไปด้วยฝุ่นมีอักขระเขียนรอบซุ้มประตูด้านในบ้านรูปปั้นถูกล่ามโซ่เขาเอื้อมมือไปเพื่อจะเปิดประตูแต่ประตูกลับเปิดออกเองโทมัสเดินเข้าไปสำรวจด้านในที่เต็มไปด้วยหุ่นจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆประตูถูกเปิดปิดเองเสียงดังทีๆเขารีบออกมาจากห้องนั้นทันทีก่อนจะเข้าไปเจอกับหญิงสาวคนหนึ่งในบ้านซึ่งทั้งคู่ตกใจซึ่งกันและกันก่อนที่เธอจะแนะนำตัวกับเขาว่าเธอชื่อลินดาที่ถูกส่งมาเรื่องมรดกเธอให้กุญแจบ้านกับเขาพร้อมบอกว่าเธอมีผู้ที่จะประเมินบ้านหลังนี้ในอาทิตย์หน้าก่อนที่พวกเขาจะพูดถึงลุงของเขาโทมัสพูดถึงจดหมายของลุงว่ามันแปลกมากลินดาขอเข้าดูจดหมายนั้นนั่นทำให้โทมัสสงสัยว่าเธอจะอยากรู้ไปทำไมเธอนิ่งไปสักพักก่อนจะเปลี่ยนเรื่องและขอตัวกลับโทมัสกลับมาที่บ้านของเขาในเวลานี้เขานอนอยู่บนเตียงก่อนที่จะหลับไปในความฝันของเขาเขาฝันเห็นหญิงสาวที่นอนหลับไหลอยู่ในลังไม้เขาเข้าไปลูบผมของเธอพร้อมกับจุ่มพิษที่หน้าผากหญิงสาวตื่นขึ้นมาพร้อมกับเรียกชื่อเขาโทมัสบอกว่าเขาต้องตื่นแล้วในตอนนี้เธอบอกกับโทมัสว่าดินแดนนี้เหมือนฝันเขาฝันถึงเธอเธอก็ฝันถึงเขาเธอบอกว่าเธออยู่ใกล้เขามากในความเป็นจริงทำให้เธอสามารถตื่นขึ้นมาโทมัสเรียกเธอว่าเจ้าหญิงนิทราเธอบอกว่าเธอนั้นชื่อไมอาโรสเขาถามกับเธอว่าหมายความว่ายังไงที่ในโลกจริงเธออยู่กับเขาไบอาบอกกับเขาว่าเธอยังหลับไหลเพื่อรอจุ่มพิษของเขาทำให้ทั้งคู่เข้าจูบกันก่อนที่ไบอาจะมองผ่านไปที่ด้านหลังของเขาในตาของเธอเบิกโพลงพร้อมกับร้องบอกโทมัสว่าอย่าไปเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับเรียกชื่อเธอเขาใจเต้นถี่และรู้สึกถึงบางอย่างที่ทับอยู่บนตัวของเขาโทมัสสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกรอบเขาฝันซ้อนฝันและเขารู้สึกตกใจมากอย่างเห็นได้ชัดตอนนี้โทมัสกำลังพูดคุยกับนายประเมินว่าบ้านหลังนี้จะต้องแก้อะไรบ้างก่อนที่นายประเมินจะพูดถึงห้องใต้ดินเขาคิดว่ามันน่าจะมีอะไรอยู่ในนั้นเพราะมันไม่ได้อยู่ในแปลนบ้านและทั้งคู่ก็แยกย้ายกันโทมัสเข้ามาในตัวบ้านพร้อมกับซ่อมไฟ ไฟในตู้โชว์ถูกเปิดมีกริดและเชิงเทียนวางเอาไว้เขาหยิบกริดขึ้นมาดูก่อนที่จะจิ้มเข้าไปในตราของเชิงเทียนจู่ๆก็มีเสียงบางอย่างลอดออกมาเบาๆด้านหลังชั้นวางของแต่เขาก็ไม่ได้สนใจก่อนที่จะไปสำนักงานเทศบาลเขาต้องการดูบันทึกอสังหาริมทรัพย์พนักงานทำหน้าแปลกใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินชื่อบ้านของเขาก่อนที่จะให้เขาเข้าไปหาข้อมูลโทมัสค้นเอกสารเกี่ยวกับบ้านของเขาเขาเริ่มตรวจดูแปลนบ้านหลังนี้ในการสำรวจครั้งแรกของบ้านนั้นไม่ผ่านมีจดหมายเล็กๆแนบเอาไว้ว่าทำไมถึงไม่ผ่านทำไมเขาถึงหายไปจดหมายถูกเขียนไว้อย่างไม่มีคำตอบจู่ๆโทมัสก็เกิดอาการปวดท้องอย่างรุนแรงเขาล้มลงไปกับพื้นพร้อมกับร้องด้วยความเจ็บปวดและอีกแป๊บเดียวมันก็หายไปแบบที่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนโทมัสดักรอเจอลินดาที่รถของเธอเขาบอกว่าเขาเข้าไปที่สำนักงานเทศบาลมาลินดาถามเขาว่าเขาเจออะไรเขาเล่าให้เธอฟังว่าบ้านเป็นของตระกูลเขามานานแล้วชื่อแรกก็คือเจคอบไคเซอร์ 1876 ลินดาบอกว่าน่าสนใจโทมัสถามเธอว่าลินดามีข้อมูลอื่นที่น่าสนใจไหมลินดาก็แกล้งเฉยๆนั่นเลยทำให้โทมัสอยากบอกกับเธออีกว่าเธอนั้นรู้อยู่แล้วก่อนจะโชว์โน้ตแผ่นหนึ่งที่เขาเจอและพบว่าลายมือมันตรงกับลายมือของเธอที่ทำการประเมินลินดารีบแย่งโน้ตแผ่นนั้นมาพร้อมกับขอตัวไปโทมัสพยายามถามเธอถึงความจริงที่ทำให้เธอยอมบอกว่าพี่ชายของเธอตายในบ้านหลังนั้นและต่อว่าตระกูลของโทมัสพยายามโกหกและบิดเบือนความจริงเธอบอกอีกว่ามีคนอีก50กว่าคนหายไปในบ้านหลังนั้นภายในเวลา125ปีโทมัสนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลยและเขาต้องการที่จะขายบ้านหลังนั้นทิ้งซะจู่ๆโทมัสก็เกิดอาการปวดท้องอย่างรุนแรงครั้งเขาล้มลงหมดสติไปเขากลับเข้าสู่ดินแดนความฝันของไบอาอีกครั้งไบอาบอกกับเขาว่าเขาเป็นคนเดียวที่จะปลดปล่อยเธอเธอบอกว่าโทมัสมีพลังที่ยิ่งใหญ่และปีศาจกลุ่มหน้ารู้ดีเขาบอกว่าเขาเจอเธอเมื่อวานปีศาจนั้นเป็นเพียงผู้บุกรุกในโลกของโทมัสนางทำให้ไบอาติดค้างและถ้าไม่ลบคำสาปออกเขาและไบอาจะไม่ได้อยู่ด้วยกันจริงๆโทมัสถามถึงวิธีการลบคำสาปไบอาบอกว่าเขาอยู่ห่างจากเธอเมื่ออยู่ห่างกันร่างกายของโทมัสจะสั่นไหวนั่นคือคำสาปและมันกักขังเอาไว้ในตัวไบอาด้วยเช่นเดียวกันเธอบอกโทมัสอีกว่าสายเลือดนั้นได้ปลุกเธอได้และมันจะเปิดได้ทุกประตูก่อนที่ไบอาจะบอกให้เขารีบตื่นได้แล้วโทมัสตื่นขึ้นมาที่ไคเซอร์การ์เด้นพร้อมกับลินดาที่เดินเข้ามาพร้อมกับอาหารที่ซื้อมาให้เขาลินดาบอกว่าเขาหมดสติไปและเธอพาเขาไปโรงพยาบาลแต่เขาเอาแต่บอกให้พากลับมาที่ไคเซอร์การ์เด้นลินดาโชว์รูปพี่ชายของเธอให้ดูและเล่าเรื่องก่อนที่เขาจะหายตัวไปเขาเมาและเดินมาที่บ้านหลังนี้และนั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่มีคนเห็นเขาโทุกๆ 2-3 ปี มักจะมีคนหายตัวไปที่บ้านหลังนี้ คนที่เป็นเจ้าของบ้านคนที่2ไมเคิลไคเซอร์เขาพยายามที่จะเผาบ้านหลังนี้แต่สุดท้ายเขาก็เสียชีวิตลงไม่นานจากเหตุการณ์นั้นทุกคนที่เป็นผู้ชายปลิดชีวิตตัวเองและเก็บตัวและเธอเชื่อว่ามันเป็นเพราะบ้านหลังนี้มีเรื่องที่เหนือธรรมชาติโทมัสรู้สึกและคิดหนักว่านี่เป็นคำสาปและตำรวจค้นหาทุกอย่างในบ้านหลังนี้แล้วแต่ก็ไม่พบอะไรลินดาบอกว่าอยากจะเห็นจดหมายเขาเพราะบางทีอาจจะบอกอะไรเกี่ยวกับสายเลือดของโทมัสโทมัสย้อนคำว่าสายเลือดก่อนที่จะให้จดหมายกับเธอและเรียกเธอให้พาไปดูอะไรบางอย่างเขาพาเธอลงมาดูตู้โชว์อันเดิมและบอกกับเธอว่านายประเมินเชื่อว่ามีห้องลับด้านหลังตู้นี้แน่ลินดาพยายามดันตู้ออกแต่ก็ไม่เป็นผลทั้งสองเห็นคราบเลือดที่เป็นสัญลักษณ์ของเชิงเทียนก่อนจะหยิบกริชขึ้นมาเขาจิ้มลงไปที่นิ้วของเขาก่อนจะป้ายเลือดลงไปบนตราประตูถูกเปิดออกทั้งคู่เข้าไปในห้องลับด้านในข้างในเต็มไปด้วยหนังสือและรูปปั้นโบราณลินดามองเห็นทางที่ถูกปิดเอาไว้เหมือนอุโมงค์แต่โทมัสเรียกเธอให้กลับมาดูบางอย่างสมุดบันทึกเล่มใหญ่และเก่ามากมันถูกปิดล็อกด้วยเทียนลินดากระชากมันออกและทำให้โทมัสร้องว่าเธอทำอะไรเขาบอกว่าในจดหมายของลุงผนึกนั่นหมายถึงว่าให้กันคนนอกออกซึ่งหมายถึงลินดาด้วยที่เป็นคนนอกโทมัสเปิดดูด้านในและเทียบกับจดหมายอีกฉบับของลุงเขาพวกเขาไม่เข้าใจว่ามันคือภาษาอะไรแล้วจู่ๆก็เกิดเสียงแปลกๆขึ้นก่อนที่ไฟในห้องจะเริ่มดับโทมัสถามว่าเธอเห็นนั่นไหมแต่ลินดาไม่เห็นก่อนที่จะมีหุ่นที่ลุมเข้ามาจับขาของพวกเขาไว้ทั้งสองกลับขึ้นไปด้านบนแต่ถูกหุ่นตัวหนึ่งจับเอาไว้มันพยายามทำร้ายลินดาแต่โทมัสก็ช่วยเธอไว้ได้ทำให้เขาถูกหุ่นนั่นกัดเข้าที่ไหล่ก่อนที่มันจะถอยกลับไปหุ่นไม่คิดจะทำร้ายโทมัสพวกเขาขึ้นมาด้านบนได้สำเร็จแต่ก็ต้องตกใจว่าภายในบ้านนั้นเต็มไปด้วยหุ่นทั้งคู่พยายามเดินอย่างเบาฝีเท้าเพื่อที่จะผ่านมันไปหุ่นตัวหนึ่งลืมตาขึ้นมาโทมัสเรียกให้เธอระวังก่อนจะค่อยๆย่องทั้งสองใกล้ถึงประตูแล้วแต่ทันใดนั้นหุ่นตัวหนึ่งก็เข้ามากอดที่ด้านหลังของโทมัสเอาไว้ทำให้เขาทำบันทึกร่วงไปกับพื้นแต่โทมัสก็สะบัดออกมาได้สำเร็จและหยิบบันทึกออกมาด้วยได้แต่เขาก็ไม่ได้ล็อกประตูบ้านไว้อย่างเดิมมีรถคันหนึ่งเข้ามาและเรียกให้ทั้งคู่ขึ้นรถชายแก่พูดขึ้นมาว่าเขาสงสัยแต่แรกแล้วเพราะว่าลินดาดูสนใจบ้านหลังนี้เป็นอย่างมากลินดากล่าวขอบคุณเขาที่มาทันเวลามากๆก่อนที่เธอจะแนะนำชายแก่ให้โทมัสรู้จักเขาคือริชาร์ดเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเหนือธรรมชาติก่อนที่ทั้งหมดจะไปที่บ้านของลินดาเธอโชว์บางอย่างให้กับทั้งสองดูมันเป็นภาพถ่ายที่ถ่ายรอบๆบ้านไคเซอร์การ์เด้นทั้งหมดเป็นผีที่ลินดาถ่ายติดมันดูเหมือนเทวทูตเป็นทั้งธรรมะและอธรรมมันเป็นอิสระเสรีและสามารถสิงสู่สิ่งที่ไม่สามารถขยับได้ลินดาบอกกับริชาร์ดว่าโทมัสป่วยและต้องติดอยู่บ้านหลังนั้นตลอดไป ไม่งั้นเขาจะต้องตายโทมัสขอยืมรถของริชาร์ดและขับออกมาด้านนอกเขานอนอยู่บนกระโปรงรถพร้อมกับก่นด่าลุงของเขาที่ทำให้เขาเจอกับเรื่องแบบนี้ก่อนที่เขาจะหันมาสนใจกับบันทึกโทมัสกลับมาที่บ้านของลินดาพร้อมกับโชว์หน้าหนังสือหน้าหนึ่งให้ทั้งสองดูพร้อมกับบอกว่าตัวเขาไม่ได้ติดอยู่กับบ้านแต่ติดอยู่กับเธอไบอาโรสเขาบอกว่าก่อนที่เขาจะได้บ้านมาเธอหลับไม่ยอมตื่นจนกระทั่งเขาได้บ้านมาเธอถึงตื่นขึ้นไลอาบอกกับเขาว่าเธออยู่ที่ไหนสักแห่งในบ้านและมีที่เดียวที่ยังไม่ได้ดูก็คือห้องใต้ดินและไบอาได้พูดถึงปีศาจคลุมหน้าให้เขาฟังเขาพูดพร้อมกับเปิดหน้าบันทึกไปด้วยริชาร์ดบอกว่าเขาเคยเห็นภาพวาดโบราณนี้ตอนเดินทางไปจอร์แดนแต่เป็นเวอร์ชั่นของสตรีเอราบัสในตำนานกรีกและนี่เป็นแหล่งแห่งความหลอนแน่โทมัสเสนอว่าควรที่จะไปตามหาไบอาและปลุกเธอมันจะสามารถทำลายคำสาปได้ริชาร์ดเปิดบันทึกไปอีกหน้ามันเป็นภาษาโบราณที่ไม่สามารถแกะได้และริชาร์ดบอกว่าคนที่แกะมันออกได้ก็คือแฟนเก่าของลินดาและเธอก็ปฏิเสธว่านั่นไม่ใช่แฟนของเธอทั้งสามยืนอยู่ที่หน้าบ้านของเดเนียลเพื่อนเก่าลินดาเดเนียลเปิดประตูทักทายทั้งสามก่อนจะเชิญให้เข้ามาด้านในก่อนจะเริ่มแกะภาษาโบราณในบันทึกด้วยโปรแกรมของเขาพวกเขาใช้เวลากันหลายวันหลายเดือนในฝั่งบ้านของไคเซอร์การ์เด้นนายประเมินที่เข้ามาประเมินบ้านหลังนี้เขาเห็นว่าโทมัสไม่ได้ล็อกประตูบ้านไว้เขาเดินเข้าไปเรียกหาโทมัสและบ่นเรื่องไฟที่ยังใช้การไม่ได้เขาขึ้นไปชั้นบนแต่ก็ไม่เจอกับโทมัสในห้องหลายห้องเต็มไปด้วยหุ่นที่ยืนนิ่งเขาหันกลับไปทางเดินและเจอเข้ากับหุ่นที่ยืนขวางทางอยู่เขาเดินเข้าไปใกล้ๆพร้อมกับถามหุ่นว่ามาทำอะไรตรงนี้มีแมลงออกมาจากตาหุ่นทำให้เขาตกใจกลัวและหนีเข้ามาข้างในอีกห้องเขาพยายามหาทางออกแต่ก็ไม่สามารถออกไปได้เขาถูกหุ่นโจมตีในบ้านหลังนั้นและกลับมาในฝั่งของโทมัสที่ตอนนี้เขาไม่ยอมหลับยอมนอนเอาแต่เฝ้าโปรแกรมที่มันกำลังแกะภาษาลินดาเดินเข้ามาหาเขาพร้อมกับแก้วกาแฟลินดาบอกว่าเธอดีใจที่เขายังสบายดีและได้ต่อสู้เรื่องนี้ไปด้วยกันแต่โทมัสกลับบอกกับเธอว่านี่เป็นเรื่องของเขาและก่อนที่โทมัสจะพูดถึงไบอานั่นทำให้ลินดาทำตัวไม่ถูกก่อนจะขอตัวกลับไปนอนโทมัสเริ่มฝันถึงหลายๆเหตุการณ์ที่ไม่สามารถเชื่อมโยงกันได้ก่อนที่แดเนียลจะเรียกทั้งหมดมาเพื่อบอกว่าเขาได้ข้อมูลในบันทึกนั้นแล้วทั้งหมดเริ่มอ่านข้อมูลที่ได้มาจู่ๆโทมัสก็ล้มลงไปกับพื้นนั่นทำให้ลินดาและริชาร์ดรีบพาเขากลับไปไคเซอร์การ์เด้นระหว่างทางโทมัสร้องด้วยความเจ็บปวดเขาเห็นภาพของตัวเองที่ถูกมัดและรายล้อมไปด้วยหุ่นมีไบอาที่กำลังเรียกหาเขาให้รีบมาหาเธอก่อนที่ปีศาจจะครองที่นี่สำเร็จเธอบอกว่าถ้าโทมัสเจอปีศาจคลุมหน้าในร่างเดิมมันจะเป็นยิ่งกว่าฝันร้ายและสายเลือดของเขาจะไม่สามารถปกป้องเขาได้อีกโทมัสร้องด้วยความเจ็บปวดพร้อมกับบอกลินดาว่าเขาต้องไปคนเดียวแต่ลินดานั้นไม่ยอมอย่างเด็ดขาดทั้งหมดมาถึงที่ไคเซอร์การ์เด้นโทมัสเห็นว่ารถของนายประเมินจอดอยู่เขารีบเข้าไปตามหานายประเมินทันทีโทมัสเจอเข้ากับหุ่นที่เต็มไปด้วยเลือดของนายประเมิน นั่นทำให้โทมัสโกรธมากและต้องการที่จะจบเรื่องนี้ทั้งหมดตรงเข้ามาในห้องใต้ดินทันทีอุโมงค์ทางเข้าที่ถูกล่ามไว้ด้วยโซ่ถูกพังออกโดยโทมัสประตูอุโมงค์ถูกเปิดออกริชาร์ดบอกว่ามันรู้ว่าพวกเรามาก่อนที่เขาจะนำโทมัสและลินดาเข้าไปด้านในระหว่างทางในอุโมงค์มีเสียงแปลกๆดังขึ้นตลอดทางมีจินวิ่งอยู่ทั่วทางเดินริชาร์ดจัดการไล่พวกมันกลับลงนรกก่อนที่จะพากันเดินเข้าไปด้านในต่อด้านในดูเหมือนโรงพยาบาลหุ่นที่อยู่ในนี้มาดูต่างจากหุ่นด้านบนทั้งสามแยกกันเดินออกไปดูคนละฝั่งโทมัสเปิดผ้าคลุมออกและเจอเข้ากับหุ่นที่ถูกพันด้วยสายไฟในด้านของลินดาเธอเปิดผ้าคลุมหุ่นออกมาเธอก็ต้องตกใจเพราะนั่นคือพี่ชายของเธอหุ่นทั้งหมดตื่นขึ้นก่อนจะเข้าไปทำลายทั้ง3คนลินดาร้องไห้ที่เห็นพี่ชายของเธอได้กลายเป็นหุ่นทั้ง3คนมุ่งหน้าเข้าไปต่อพวกเขาเดินเข้ามาถึงด้านในห้องสุดท้ายมีปีศาจที่กำลังนั่งทำอะไรสักอย่างกับเครื่องจักรและคิดว่าไบอาน่าจะอยู่ตรงประตูอีกฝั่งริชาร์ดและลินดาจะหลอกล่อปีศาจเพื่อให้โทมัสเข้าไปปลุกไบอาปีศาจเอ่ยว่านางนั้นเห็นริชาร์ดและลินดาแล้วก่อนที่นางจะลุกขึ้นและบอกว่าใครที่เข้ามาในดินแดนของนางจะต้องตายนางมีหน้าที่ปกป้องรักษาคำสาปนางบอกว่าพวกเรามีกัน13ตนก่อนที่ปีศาจจะทำลายทั้งสองก่อนจะถามหาโทมัสในฝั่งของโทมัสเขาเข้ามาด้านในอีกฝั่งของประตูได้สำเร็จเขาเห็นไบอาที่นอนอยู่ในกล่องเหล็กอย่างเงียบสงบเขาเปิดกรงออกและเลื่อนตัวเธอออกมาด้านนอกโทมัสเข้าไปจุ่มพิษเธอในทันทีแต่เธอก็ไม่ได้ลืมตาขึ้นมาทำให้เขานึกถึงคำสาปสายเลือดก่อนที่เขาจะกัดริมฝีปากจนเลือดซึมออกมาและเข้าไปจุมพิษเธออีกครั้งในครั้งนี้ไบอาลืมตาขึ้นมาเธอลุกขึ้นและหันมามองเขาด้วยใบหน้าเรียบเฉยเธอกล่าวขอบใจแก่เขาพร้อมกับเข้าไปจูบโทมัสอีกครั้งสีตาของเธอเปลี่ยนไปเป็นสีดำไบอาบอกกับเขาว่าคำทำนายสมบูรณ์แล้วเธอใช้พลังผลักเขาหมดเกือบหมดสติไบอาบอกกับโทมัสว่าหน้าที่ของเขาหมดลงแล้วแต่หน้าที่ของเธอนั้นเพิ่งเริ่มขึ้นโทมัสรู้สึกสับสนอย่างมากก่อนที่จะรู้ตัวว่าตัวเองนั้นถูกหลอกในฝั่งของลินดาปีศาจคลุมหน้าโมโหอย่างมากที่พวกเขาทั้งหมดเข้ามาที่นี่นางบอกอีกว่าการปลดปล่อยคำสาปจะทำให้ปีศาจแห่งสายเลือดมรณะไคเซอร์มาที่นี่ยังไม่ทันที่นางจะพูดจบปีศาจคลุมหน้าก็สิ้นใจด้วยการที่ไบอาควักหัวใจนางจากทางด้านหลังโทมัสวิ่งตามมาพร้อมกับตะโกนว่าไบอานั้นคือปีศาจและจำเป็นต้องหยุดนางให้ได้ก่อนที่จะล้มลงไปกับพื้นลินดารีบวิ่งเข้าใส่ไบอาทันทีแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ไบอาได้ไว้ชีวิตเธอเพื่อจะแสดงความมืดมิดของนางให้เธอดูก่อนที่ไบอาจะเรียกเหล่าจินพาตัวเธอและโทมัสไปจากที่นี่ในฝั่งของแดเนียลที่ยังแกะภาษาโบราณอยู่เขาก็ต้องอุทานด้วยความตกใจในบันทึกได้บอกไว้เพิ่มเติมอีกว่าเราถูกสาปด้วยวิญญาณแห่งปีศาจและเลือดของพวกเราพวกมันจะอยู่กับเราและมันจะใช้ร่างกายของเราเพื่อสิงสู่เริ่มต้นจากความฝันจากนั้นความเจ็บปวดจะเข้ามา และเริ่มได้ยินเสียงคำสาปวิญญาณจากตระกูลไคเซอร์แทรกอยู่ในเลือดของเขาแต่ขอเตือนว่าคนพวกนั้นต้องไม่ติดต่อกับคำสาปเพราะเจ้าจะไม่มีวันรู้ว่านั่นคือสิ่งชั่วร้ายที่แท้จริงผู้ที่จะใช้คำสาปของเราเพื่อเรียกเคลียร์แม็กวันสิ้นโลกของเราในตอนนี้ไบอาต้องการที่จะปลุกปีศาจที่เหลือเพื่อต้องการให้เหล่าปีศาจนำเคลียร์แม็กมาสู่นางร่างของโทมัสถูกทำให้ลอยอยู่บนฟ้าพร้อมกับเหล่าจินที่ลอยอยู่รอบตัวเขาแล้วหนังก็จบลงครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆหนังเรื่อง Curse of Sleeping Beauty นะครับก็เป็นหนังที่ฉีกออกจากความเข้าใจเดิมๆครับของ Sleeping Beauty ครับหรือว่าเจ้าหญิงนิทราที่เราคุ้นเคยกันนะครับเป็นเรื่องของความฝันนะครับที่พระเอกก็พยายาม จะเอาเรื่องราวต่างๆมาปะติดปะต่อกันนะครับแล้วก็คิดว่าการไปจุมพิตของเขากับเจ้าหญิงนิทราถูกปลดปล่อยแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาปกติได้นะครับแต่หารู้ไหมนะครับปรากฏว่าตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงตอนท้ายเขากลับถูกหลอกครับหลังจากที่เขาจูบไบอาก็น่าจะเรียบร้อยนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าเหตุการณ์ยิ่งรุนแรงเข้าไปอีกหนังเรื่องนี้นะครับเป็นหนังที่คล้ายกับจบครับแต่ก็ดูเหมือนไม่จบนะครับเหมือนเป็นหนังตอนเริ่มต้นของซีรีส์อะไรซะมากกว่านะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชมแล้วครับถ้ามีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับถ้าหากเพื่อนๆชอบนะครับขอเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยการเข้าไปกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับหากเป็นหนังเรื่องไหนที่อยากจะแนะนำให้เราเลือกมาเล่าก็สามารถแนะนำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ผมเกาลัดต้องลาไปแล้วครับพบกับหนังสนุกๆได้ใหม่ในตอนต่อๆไปครับ